สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่ที่ สามแยกสุวรรณภูมินะครับนะ อำเภอท่าตูมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมสวนนะครับสวนของลุงสนองนะครับสวนปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ สวนลุงอยู่ตรงไหนครับโอ้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอยู่ฝั่งนู้น นะครับเดี๋ยว เดินทางเข้าไปครับเส้นนี้แล้วก็จะไปถึงสวนลุงสนองนะครับที่มองเห็นอยู่ใกล้ๆนะครับสวนอ้อยคั้นน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้นะครับเป็นยังไงบ้างสวนลุงสนอง ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ จะพามาเที่ยวชมสวนอ้อยของ คุณลุงเลยนะครับ
ลุงสนอง
ลุงสนองนะครับนะอยู่
แยกปัตตะฮะ
แยกบ้านตาฮะ ตำบล
ตำบลทุ่งกะลา
ทุ่งกุลา
อำเภอทุ่งกะลาจังหวัดสุรินทร์
ครับก็เส้นง่ายๆคือตรงนี้เขาเรียกสามแยกอะไรนะลุง
สามแยกสุวรรณภูมิไปชุมพลอ่ะ
สามแยกสุวรรณภูมิลงมาชุมพลนะครับแกก็ปลูกอ้อยปลูกเอง
ปลูกเองขายเอง
ขายเองนะครับ
กำลังจะเริ่มขาย
นะ ที่ผมมานี่ผมชอบนิยามศัพท์ลุงแกบอกว่าวันละ50ขวดพอ
ผมขายวันละ50 ขวดผมไม่ได้ทำเยอะ
นะครับเอามาชมสวนกันครับสวนอ้อยของลุงคุณลุงปลูกพันธุ์อะไรเลย
เป็นในสุพรรณ50
สุพรรณ50นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นไอ้
เหมือน
ปริชาติน้องอ้อยควัน
อ้อยควันปริชาติโอ
น่าจะเป็นปริชาติอันนี้
้ยสวยงามเลยลุง
ผมว่าจะ
นะ
ทำอ้อยควันอยู่แต่รีด
สวยสวยสวย
เวลารีดน้ำมันจะเข้มมันจะดำออกเป็นสีน้ำตาล น้ำไม่สวยตัวนี้
ปริชาติ
น่าจะเป็นปริชาติ
ตอนนี้ ผมยังไม่มีพันธุ์
เอาไปปลูกได้เลยครับ
ผมจะสะสมครับ
ครับผม
มีพันธุ์อะไรไหมครับคุณลุง
นี่อยู่มีมาเลเซียกับสิงคโปร์อยู่นั่นครับ
ไอ้นี้ก็สุพรรณเนาะ
สุพรรณหมดนะครับคือผมก็ปลูกมา
เนี่ยเอาดูอ้อยคุณลุงนะครับ
ปลูกปีเมษาเนี่ย
หวานแน่นอนเหลืองนะครับเหลือง นะครับแบบนี้น้ำตาลก็ประมาณเท่าไหร่20ขึ้น
น่าจะ
น่าจะนะครับ
เพราะว่าเริ่ม
เอา
ปีนี้มันออกดอกเร็วมากเลยเนี่ย
ครับ
ปีที่แล้วออกไม่มีดอก
นะครับดูการปลูกแบบธรรมชาตินะครับลุง นะครับ นะ ตัดคั้นได้ทุกต้นแล้วนี่ไม่ใหญ่นะครับแต่ คั้นขายได้แน่นอน
เอาตัวนี้หมดก่อน ดอกนี้หมด แล้วก็ไล่ตามตัวนี้
คุณลุงปลูกเยอะไหมครับตอนนี้นี่
อันนี้ผมลงได้150กว่าหลุมอยู่
โอ้150กว่าหลุม คั้นขายมากี่ปีแล้วครับ
นี่ผมเพิ่งเริ่มตอนวันที่4 ธันวาเนี่ย
อ๋อเริ่มที่4 ธันวานะครับ
เริ่ม4 ธันวา
นะ ตัวนี้ก็ เป็นสุพรรณเนาะ
ครับนี่ เหลืองมาเลย
ไหนเหลืองมาลี
นี่เป็นเหลืองมาเลย
เหลืองมาลีเป็นอ้อย
ว่า
อ้อยคั้นน้ำหรืออ้อยควัน
ไปคันน้ำเหมือนกัน คันน้ำเหมือนกันน้ำก็สวยเหมือนกัน
นะครับเหลืองมาลี
อันนี้สิงคโปร์
นะครับ เหลืองมาลี
เดินจากพักพวกมาเหมือนกัน
ครับ อันนี้อะไรเลย
อันนี้สิงคโปร์ครับน้องก็ให้มาผมกำลังได้ยางละต้นยางละต้นนี่แหละ
สิงคโปร์ครับสิงคโปร์
ในสิงคโปร์
นะครับผมก็ปลูกอยู่สวนนะครับเรียบร้อยหมดนะครับตาย
ปวกกิน
<laughs> เออ
ปวก
ใช่ครับลุงปลวกมาเร็วมาก
คือผมต้องตัดแล้วใส่ถุงชำมันขึ้นประมาณนี้ผมก็มาลง
อืม
ปวกจึงจะไม่กิน
ครับ
ผมฝังเป็น20หลุมนี่ขึ้นได้ไม่กี่หลุมเอง
อย่างถ้าเราปลูกแล้วเจอปลวกเจอมดกินนี่ลุงทำยังไง
ผมก็ใส่ถุงชำเลย
ลุงแก้ไง อ๋อใส่
ตัดใส่ข้อมาชำข้อละ หลุมละถุงละ4-5 ตาก็ใส่ชำขึ้นมาก็มาปลูก
ชำก่อนนะครับก็ค่อยเอามาลงหลุมเนาะ
ครับชำก่อนที่จะรอด ครับไม่งั้นปลวกกินหมด
นะครับเพราะเวลาปลูกอ้อยใหม่ๆปัญหาคือเจอมดเจอปลวก
ปลวก ครับ
ไอ้ปลวกตัวดีเลย
ปลวกมันจะกิน ถ้ามันแทงรากแล้วมันจะไปกินไส้ข้างในหมดเกลี้ยงเลยมันไม่ขึ้นเลย
วิธีการแก้แล้วก็เอามาเพาะใส่ถุงแล้วค่อยมาลงหลุมเนาะ
ครับพอใส่ตรงมาลงดินเลย
ครับ ตัวนี้สิงคโปร์น้ำผึ้งใช่ไหมลุง
อัน นี้ครับสิงคโปร์น่าจะเป็นน้ำผึ้งสิงคโปร์แบบรสไหนไม่รู้แต่ก็เขาว่ามันก็อร่อยดีน้ำแบบนิ่มๆ
ครับครับครับ
แต่สู้สุพรรณ50เราไม่ได้
จ้าสุพรรณ50เลยนะ
ไม่ใช่สุพรรณ50
ผมไปกี่สวนก็สุพรรณ50อย่างเดียวเลยสุดยอด
ครับสุพรรณ50 จะดีกว่า
น้ำเขียวสวยหอมนะครับ
นี่ผมก็เลย ปั้นคณาได้มีเดียวผมก็ลองว่าจะไปปั้นให้ยาวไปนู่นผมสั่งรอบสวน
โอ้ฝั่งนู้นนี่นะครับคณาอีกนะครับฝั่งนู้นอะไรลุง
อันนี้ก็สุพรรณ50เหมือนกัน
สุพรรณ 50นะครับนะครับ
ครับ เดี๋ยวอีกปีหน้ามาจะทำได้ดูดีกว่านี้อยู่
โอ้ลุงบอกตรงนี้อย่าถมปลูกอ้อยอย่างเดียว
ทำเป็นคณายาวไปนู่นเลยปั้นแดนรอบสวนเลยเพราะทำนาส่วนหนึ่งแล้วก็
นะ
จะเลี้ยงปลาแล้วก็ เพาะกบแล้วก็จะปล่อยทุ่งนาธรรมชาติแล้วก็จะทำอยู่นี่กบผมอยู่นั่นนะ
อ๋อ ครับครับครับ อ่ะ
นี่กบผม
ยัง
กำลังเลี้ยงจะลง
ปุ๋ยลุงใส่ปุ๋ยอะไรนี่
ผมใช้แต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวแล้วก็เอาแกลบดำมาผสม
ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกแกมน้ำผสม นะครับ
นี่ก็เริ่มเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ย ไอ้ที่ลงก็เป็นปุ๋ยแล้ว
นะครับเนี่ยผมชอบอ้อยคั้นน้ำอย่างนะครับเวลาเราตัดเนี่ยมันจะเต็มเลยนะครับพวกนี้เนี่ยนะครับนะ
ครับ มันจะเต็มสวนเลยแล้วก็ได้ใช่
เต็มสวนเลย นะครับมันจะเป็นปุ๋ยในตัวเลย
แล้ว เรารีดน้ำออกมาแล้วก็เอาขี้อ้อยมาลงในสวนเราก็เป็นปุ๋ยไปในตัวอีก
อืม
เดี๋ยวผมว่าจะรวมตัวสักพักผมจะซื้อไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่ว่าไบโอละลายต่อ ใบไม้ผมจะลองใช้ดูมันจะได้ผลดีจริงบ้างไหม
อย่าง ผมเป็นครูช่างเนาะนะครับผมก็ที่ผมมาทำทุกวันนี้ผมอยากจะรู้ว่าเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยคั้นน้ำอ่ะเขาต้องการเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอะไร ที่มาช่วยในการทำสวนเนี่ย นะค
ผม ถ้าเป็นเลยพวกรถพรวนดินอ่ะผมมาจะไปเอารถไถพรวนดินเล็กๆอ่ะ
อ๋อลุงอยากได้รถไถพรวนดินเล็กๆนะครับ
ที่รถไถเราใช้ผานเล็กๆรถเล็กรถไถผานไถแบบไถหัวหมูไล่เรา
ครับ
มันจะพรวนได้อยู่
ก็เห็นมีจำหน่ายเยอะเหมือนกัน
จะเห็นมีเยอะว่าจะกำลัง
นะครับ นะ
ทุนทรัพย์
กำลังทุนทรัพย์นะครับนิยามลุงเนี่ยบอกว่าวันละ50ขวดพอ
กำลังทุนทรัพย์
50ขวดขวด20 บาทก็วันหนึ่งเท่าไหร่นี่
ผมมาขายแค่10 บาทเอง
10 บาท
ครับผมไม่ได้ขาย20
โอ้ ตัวเล็ก10 บาทไหมลุง
ครับ220 40 บาท
วันละ500ก็ดีกว่าอยู่กรุงเทพ
ไอ้ผมก็อยู่กรุงเทพรับจ้างเขามาจาก
เห็นไหมครับผมไปทุกสวนจะเจออย่างนี้เลยครับอยู่กรุงเทพ
แต่ก่อนผมก็ขับรถส่งของผู้รับเหมาวิ่งเขาบริษัทเขาเปลี่ยนในทุนใหม่ผมก็เลยลาออกผมลาเกษียณเลย ผมมานอนกินนอนเล่นอยู่สวนผมปีหนึ่งไม่มีเงินใช้นะ
ครับ อ๋อ
มีอะไรกินเนี่ยตามไปงั้นแหละ
<laughs> เอาตัดสินใจนะครับใครจะอยู่กรุงเทพนะครับอย่ากลับมาอยู่บ้านนะดูสวน
ที นี้
ลุงถนอมเอ้ยลุงสนองนะครับ
ลุงสนองปีนี้
ลุงสนองนะครับ
มันล้มผมล้มพอเจอฝนมาดินมันหลวมตอมันตื้น มันล้มเสียหมดเลย
ใช่ประสบการณ์เหมือนผมครั้งแรกเลยปลูกอ้อยนะครับอ้อยล้ม
นี่ผมกำลังจะเอาดินเข้ามาเราก็จะกบเลย
โอ้
ค่อยขุดกบไปเรื่อยรอบนี้เลย
นะครับ ครับลุงแกแก้ปัญหาเลยแกตอนนี้
ผมแก้ปัญหาเอาดินกบ
ผมเห็นรถขนดินเข้ามานี่ก็จะเอาดินมากบเลยนะครับเพื่อไม่ให้มันล้ม
แล้วผมก็จะพอเสร็จก็เอาขี้ควายใส่แล้วก็กบดินตามไปเรื่อย
นะครับ เอ๊ะลุงเดินเข้าไปในสวนดูนะ
นี่ครับตัวนี้มันล้มครับตัวนี้มันล้ม
นะครับนะ อ้อยลุงไม่สวยนะครับแต่ผมดูแล้วมันขันน้ำได้หมดแล้วนะครับ
นี่ตัดแล้วตัวนี้ตัดไปหมดแล้ว
นะ
ครับ
นะครับ
นี่ต้นมันก็อยู่ประมาณนี้ ต้นที่ยังไม่ได้ตัดอยู่ประมาณนี้
แบบ นี่ ลุงตัดออกขายทุกวันไหมช่วงนี้
ครับในวันนี้หยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์
ครับผมตัดวันละ20 ต้นเอง
โอ้ ยสบายกว่าข้าราชการเนี่ย
ตัด20 ต้นเด็ดไล่
ไอ้นี่อ้อยพันอะไร
จะพันศูนย์หมดเลย
พันโอ้ยนะครับเนี่ย
นี่ที่ผมยังไม่ตัด
นะครับ
นี่ต้นที่พร้อมตัดแล้วผมไม่ตัด
ถ้ามองดูเราจะรู้เลยครับมันเหลืองเนี่ยออกหวานเลยนะครับผมคาดว่าเกิน20บิตแน่นอนความหวาน
ยังไม่ตัด ว่าจะวานเยอะอยู่ตรงนี้
นะครับ นะครับ
ตอนนั้นจะบานพอประมาณ เพราะมันจะ ต่อสองตะกอนกลุ่มนั้นต่อสอง
ไอ้นี้ต่อ
นี่ต่อหนึ่ง
ไอ้นี้ต่อหนึ่ง
ครับนี่คนนี้ต่อสองแล้วผมตัดขายพันต่อปีที่แล้วผมตัดขยายพันธุ์
ครับ
นี่ต้นต่อสองมันจะล้มจะเป็นอย่างนี้หมดเลย
ส่วนตรงนั้นก็คืออ้อยที่มันล้มนะครับแต่ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราตัดขายเองด้วยนะครับ
ผมค้ำไว้อยู่แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ ครับ ไม่ซีเรียสเอาวันละ20 ต้นพอ
ครับแล้วถ้าจะมีคนมาซื้อนี่จะขายไหมนี่
ขายพัน
ขายพันอย่างเดียว
ครับขายพัน
แต่
แต่ขายไม่รีบไม่ขาย
ไปรีบไม่ขาย
เพราะเจ้าของไม่พอเยอะแล้ว
<laughs> นะครับเดี๋ยววันหลังนี่ผมจะแวะมาที่
เดี๋ยวผมจะ เมษาเดี๋ยวผมจะเริ่มปั้นใหม่แล้วอีกรอบครับ
บ้านใหม่ นะเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะลุงสนองแกขายน้ำอ้อยที่ตรงไหนนะครับ เท่าที่ผมติดตามในเฟซแกบางทีแกอยากตั้งขายอะไรแกก็ตั้งขายเลยนะครับ
อยู่บ้านน้อย อยู่บ้านน้อยอยู่บ้านน้อย
สวยงามนะครับ อ้อย อันนี้คืออ้อยคั้นน้ำนะครับอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรนะครับ
กำลังเริ่ม
นะ ครับอย่างของคุณลุงนี่
อาชีพคนแก่เกษียณ
อาชีพคนแก่เกษียณ
นี่มันล้มไปเนี่ยมันก็พร้อม
อันนี้คืออ้อยล้มนะครับนะ
ผมตัดแล้ว
เพราะว่า
แต่ยังตัดไม่ถึง
อย่าง อันนี้ลุงเพิ่งปลูกแค่ปีแรกนะครับ เนี่ย
เข้าปีสอง
เข้าปีสองเนาะเข้าปีสองนะครับนะ
เข้าปีสองแล้ว ก็เริ่ม
ตอนนี้ก็มีโครงการขยายออกไปอีก
ครับ เนี่ยว่าจะถมตัวนี้ถมแล้วดินผมจะเอาออกไปปลูกเลย ถมเข้าล็อกนี้ให้เสร็จแล้วก็ดินเข้าไปตอนนี้
นี่ผมเห็นปลูกอ้อยเนาะเนี่ย ถ้าผม ทำรถเล็กๆเข้าไปเนี่ยได้จัดการในใบพวกนี้เนี่ย
เนี่ยครบไปเลย
ได้ครึ่งน่าจะดีเนาะ
ครับ
เนี่ย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยถ้ามันสับย่อยละเอียด ให้มันเป็นปุ๋ยไปเลย
ก็ดี
เนาะ นะครับ
ตัวจะซื้ออันนั้นแหละที่ว่าเขาโฆษณาไบโอที่ว่าฉีดย่อยสลายพวกกิ่งไม้ใบไม้
นะ
เขาจะมาลองดูอยู่ แต่ว่าดูแล้วผมเราจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยผมก็เอาดินกบมันก็น่าจะเป็นปุ๋ยไปเลย
แต่ของลุงจะบอกอย่าเอาดินกลบเลยตอนนี้นะครับ
เพราะตอมันตื้น
นะ ครับ ตอมันตื้นนะครับ ปัญหาของคนปลูกอ้อย
นี่ผม
ครั้งแรกจะเหมือนกันนะครับ ก็คือปลูกตื้น
ตัดวันแรกของวันที่4นี่
อ๋อตอนแรกเลย
ตอนแรกที่ตัดวันแรกที่ไปรีดขายวันแรก
วันแรกได้กี่บาทครับ
ก็ได้เกือบ500มั้งวันแรก
โอ้ยเกือบ500โอ้ยสวนกับสวนตัวเอง
นี่ก็เดียว นี่ก็เดียวเนี่ย
นะครับนะไม่ต้องมาจำกัดเวลาว่าเข้า2 โมงออก5 โมง
ไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปเร่ง
นะครับ
ครับขาย3 โมงเช้าถึงบ่ายโมงบ่ายสอง หมดไม่หมดเหลือน้อยแล้วก็เก็บมาก็เข้ามาสวนดูแลสวนต่อ
แล้วไอ้เครื่องคั้นนี่ใช้รุ่นไหน
ผมใช้ไอ้รุ่น F5
นานนะครับ เจออีกแล้วนะครับนะ
22,000 22,500
เอาโฆษณาให้น้องเขาหน่อย น้องเฉลิมศักดิ์ผมนะครับนะลุงซื้อมาจากไหนเครื่อง
ของคุณพิชัยพิชาติ
ที่ไหน
คนนครพนม
อ๋อไม่ซื้ออยู่สุรินทร์เฉลิมศักดิ์นะครับ
ผมสาขาเขาอยู่เนี่ยตรงผมเคยเอาไปอันนั้นไปเปลี่ยนแล้วอีวอเตอร์ไปเปลี่ยน ก็ไม่ใช่วันเดียวมีปัญหาอะไรไปให้เขาเคลมอยู่สุรินทร์
อืมครับก็
อะไรบ้านที่ตรงข้ามค่ายตชดนะ
ครับนั่นแหละน้องเฉลิมศักดิ์ครับ
นะผมไปมาแล้ว ผมไปแล้ว
นะครับเอเย่นรายใหญ่นะครับเครื่องคั้น
ครับ ก็สาขาเขาก็ว่าสาขาเขา
น้ำอ้อยนะครับ น้องเฉลิมศักดิ์
นี่ผมก็จะพยายามตัดไอ้ที่ล้มออยบดผมก็เอาดินเข้าตอนนี้ผมก็ค่อยๆถมไปด้วยรดน้ำ
เอานี่ครับเดี๋ยวลุงก็ตัดขายนะครับโอ้มันขายได้แล้วนี่
นี่ผม
คั้นน้ำได้แล้วลุงเนาะ
นี่แล้วเดี๋ยวนี้ต่อไปก็ อีกสัก ก็เมษาผมก็ได้ตัดไปคันแล้วตอนนี้
ตอนนี้ผมก็ลองอีกอย่างลุงผมเอาไป ทำน้ำตาล
นี่ผมก็จะคิดอยู่
ให้แม่บ้านทำ
ผมคิดอยู่
ตอนนี้ ทำสุพรรณบุรีทำได้แต่พันธุ์อื่นทำไม่ได้เลย
ไอ้นี่ผมจะลองนี่ทำได้ไหม ไอ้เป็นเหลืองเนี่ย
ได้ครับผมลองสุพรรณบุรีแล้วค่าความหวานมันต้องสูงหน่อย
ครับต้อง จัด
ให้แม่บ้านลองทำ 4-5 รอบแล้ว
ผมคิดว่าจะแปลสภาพเป็นอะไรเป็นแบบน้ำเชื่อม แล้วก็ไปชงกาแฟ
ครับผม
แล้วก็ผมลองให้เขากินดูต้มน้ำอ้อยดิชงกาแฟเลยไม่ต้องใส่น้ำตาลกาแฟดำ
ครับทุกวันผมก็กินอย่างนั้นครับนะ
กาแฟดำเอากาแฟดำแล้วน้ำอ้อยต้มนะ
ครับผมครับ
ไม่ต้องใส่น้ำตาล
โอ้โหเดี๋ยวลองดู
ลองดูเลยครับลองดูเลยหอม
เรา
เอาน้ำอ้อย
เราสร้างผลิตภัณฑ์อ้อยเราให้มันหลาย ๆ อย่างเนาะ
เอาน้ำอ้อยแล้ว มาต้มแล้วชงกาแฟดำไม่ต้องใส่น้ำตาลกินแล้วหอมกลมกล่อมรสอ้อยเลย
ครับแต่
ลองมาแล้วผมลองมาแล้ว
สุพรรณบุรีอันดับหนึ่งคือเรื่องหอม
ครับ หอมหอมใช้ได้
หอมใช้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวต่อไปผมอนาคตมีทุนผมจะทำดีๆก็ให้ลูกสาวมาขายกาแฟน้ำอ้อยเลยต่อไป
นะ เห็นไหมแกมีแนวโน้มมีอนาคตแล้วธรรมดาไหนครับ กลับมาอยู่บ้านเนี่ย
ผมจะทำเรื่อยๆ
จากทำงานกรุงเทพ
มันทำเรื่อยๆนี่ผมปลูกเทยนไม่ได้ปลูกผมปลูกไอ้ลงมะนาวมะนาวผมโดนน้ำท่วมตายหมดเลย
นะ นี่ดูผลผลิตจากชานอ้อยนะครับ ของลุงนะครับนะ
นี่ที่อ้อยมันเป็นอย่างนี้
อันนี้อ้อยที่ เราคั้นแล้วนะครับ
คั้นแล้วเอากากมาทิ้งตามคอต้นนี่แหละ
เอากากมาทิ้งได้ปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับนะหรือว่าบางคนก็เอาไปให้วัวนะครับ ลุงมีวัวยัง
ยังเหลือยังก็จะพัฒนาก่อนจะเอา
เนาะ
คงไม่ได้แล้วทำคอกวัวคอกไก่เลี้ยงไปเรื่อยๆมีใครมาก็อยากกินจับกินเลย แกงต้มปลาก็ใครจะมาก็หวานเอาเองเลยผมหวานไม่ได้
โอเคนะครับมาดู
<laughs> นี่กบผมอยู่ในกระชัง
สวนอ้อยคุณลุงสนองครับวันนี้นะครับ นะครับ คุณลุงมีอะไรจะฝากบอกสำหรับคนที่อยากมาปลูกอ้อยคั้นน้ำ
ก็ใครสนใจก็ต้องมาเลยครับทำจริงอย่าเล่น
ลุงบอกทำจริงอย่าเล่นนะครับ
ถ้าทำเราแล้วไม่ได้กินหรอก
ครับ
เพราะมันสู้อุปสรรคไม่ได้ปัญหาอุปสรรค ภัยแล้ง
ครับครับ
นี่ตัวนี้ตัวสำคัญ
ครับผม
ผมลุยมาโอ้โห แบบ โชคโชนปีเต็มๆเลย
<laughs> หนึ่งปีหนึ่งนะครับ
ปีเต็มๆเลย
ปีเดียวนะครับ
ปีเดียวผมขยาย
ลุงแกมีนิยามว่าวันละ50 ขวดนะครับ
ปีเดียวผมปลูกแค่นี้60 กว่าหลุมผมก็ขยายได้100 กว่าหลุมแล้วปีเดียวนี่แล้วก็ปีที่สองผมก็เริ่มเข้า อ้อยผมออกดอกผมเลยตัดสินใจขายสร้อยไปซื้อเครื่องรีดน้ำอ้อยเลย
ครับ
หมดทุนไม่มีทุนแล้ว
นะครับ ตอนนี้ปัญหาของผู้คั้นน้ำอ้อยอันดับแรกคือเครื่องนะครับ
เครื่องแพง
เครื่องราคาแพงมากนะครับ นะ
ถ้าเครื่องดีก็ถ้าเครื่องราคา
ครับ
หมื่นต้นๆเนี่ยก็รีดน้ำต้อง2-3 รอบอ่ะ
ครับ มันก็ถ้าเราทำให้มันถูกลงมามันสัก10,000เนาะลุงเนาะ
มันรีด2 รอบอ่ะ อันนี้รอบเดียวจบเลย
เพราะว่าเครื่องทุกวันนี้มันรอบเดียวเนาะ
ครับรอบเดียวจบเลย
ที่เราใช้กันนะครับ เป็นพวก
ที่เขาใช้ไอ้พวกไอ้ซีเฮดอ่ะมันยัง2 รอบนะ
CH นะพวกนั้นน่าจะ
ใช้รีด2-3 รอบอยู่
ต้อง 2-3 รอบพวกเราใช้รุ่น F กัน
รถเดียวนี่มันรีดมันแห้งแห้งเป็นนี่ไม่มีอะไรเลย
นะครับ ถ้าต้องการเครื่อง F นี่ต้องน้องเฉลิมศักดิ์ผมเลยนะครับ
นี่ต้นนี้ก็ประมาณ
นะ
ลำนี้ก็ได้เยอะประมาณ4 ขวดนะ
ลำหนึ่
ครับ
งได้4 ขวด
นี่ได้ประมาณ4 ขวด
ลุงบอกว่าลำหนึ่งได้4 ขวด ขวดหนึ่งก็
ก็แค่10 บาท
ลุงขายอะไร40 บาท
ก็10 บาท
10 บาทก็40นะครับลำหนึ่ง 40
ถ้าขวด20ก็ได้เกือบ100อ่ะ
นะครับ ก็เราปลูกเองขายเอง
เกือบต้นละ100 เลย ครับต้นละ 100ถ้าขาย20
นะครับ
บาทได้ต้นละ100เลย
นะครับเอาตัวนี้ก็ลำหนึ่ง40กี่ลำลุงทั้งหมดนี่
แต่ผม ตอนนี้ก็ประมาณ
กอนี้เท่าไหร่ครับนี่กี่ต้น
6 3 6 9 10ต้น กอนี้10ต้น
10ต้นโอ้กอละ400ครับกอละ400อ่ะขั้นต่ำกอละ400 นะครับคิดแบบคร่าวๆนะครับนะ
ก็ 10ต้น เอาไป 300ก็
ส่วนเหลือหางอาจจะได้ถึง500ก็ได้
ไม่แน่
นะครับนะ
เพราะผมรีดอ้อยต้น4 กิโลได้ตั้ง6 ขวดนะ
4 กิโล
ลำทำที่4 กิโลได้6 ขวด ประมาณเครื่อง 3
ลุงสนองบอก นะครับ4 กิโลนี่6 ขวดนะครับนะบางทีมันก็อยู่กับเครื่องนี่เนาะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องไอ้รุ่น F ทุกวันนี่โอเคเลยผมว่า
รีดดีใช่มันรีดนะดีอยู่
นะโอเคเลยรุ่น F เนี่ย
ก็มีส่วนนะ
นะครับ ครับ
เครื่องรีดได้น้ำเยอะก็มีส่วน
ครับ เพราะว่าผมรื้อเครื่องหีบอ้อยมา3 เครื่องละ
<laughs>
<laughs> อาลุง
มันเป็นเพราะ
ผมรื้อมา3 เครื่องละ
อะไร
ผมอยากรู้ไง
อ๋อ
<laughs> ผมอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมความแตกต่างกันของเครื่องแต่ละเครื่องมันแตกต่างกันตรงไหน
ไม่ผมก็ยังสงสัยมันรีดได้ละเอียดยังไงไม่รู้นะ
นะครับ ครับ เพราะว่า ปัจจัยหลักคือมอเตอร์
มอเตอร์มันแน่นใช่ไหมมันอัดดี
มันแน่นนะครับนะครับมอเตอร์รุ่น F นี่สุดยอดเลยนะครับ
มอเตอร์800 วัตต์
ครับ800 วัตต์เมืองไทยไม่มีขายนะครับ นะ
ของเมืองจีนอย่างเดียว
ครับ
ที่ผมปลูกลงมะนาวเกือบ20ต้นตายหมดเลยน้ำท่วม ที่ผมจะเอาดินเข้าเลยจะปลูก
มะ นาวลุงแกบอกว่าปลูกไม่ขึ้นแต่อ้อยนี่โอ้
ก็ใช้ได้เลย
อ้อยใช้ได้เลยนะครับปลูกเองคั้นเองขายเองนะครับ กอหนึ่ง400นะครับนะ
ผมขายวันละ20วันละ20ต้นแค่นั้นเอง
นะครับ
ไม่จำกัด
ลุงขายที่ไหนอ่ะปกติลุงขายไหน
ในหน้าบ้าน ใครบ้านจะน้อยบ้านอย่างน้อยหน้าบ้านเส้นรัตนะ
บ้านยางน้อยเส้น
ธาตุรัตนะ
ท่าตูมไปรัตนะ
ครับ
นะครับแวะได้นะครับลุงสนอง
น้ำอ้อยสวนลุงสนอง
น้ำอ้อยสวนลุงสนองนะครับชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ
แล้วพี่ไปรัตนะพี่เห็นป้ายผมตั้งมาเลย
ลง นะครับ
มี2ป้ายแล้วก็มาพักบ้านผมบ้านน้องสาวโมเดลติดกับซอยหญิงค้าเหล็กอ่ะ
ครับเนาะ
อยู่ใกล้กับหญิงค้าเหล็กเนี่ย
โอเคครับผมนะครับวันนี้มาเที่ยวชมสวนคุณลุงสนองนะครับ
ครับผม
นะครับท่านก็ ออกมาจากกรุงเทพ นะครับมาปลูกอ้อยเนาะลุงเนาะ
กลับจากมืออาชีพโชเฟอร์มาเป็นชาวไร่ก็ใช้ได้
นะ เป็นชาวไร่นะครับนะครับ จากที่ผมมานี่ก็นะครับก็ถูกใจนิยามแกบอกว่าแกขายวันละ50 ขวดก็อยู่ได้นะครับนะอยู่บ้านไม่ต้องร่ำรวยอะไรลุงเนาะ
มันต้องคิดอะไรมาก
ครับนะ
อย่าไปสร้างหนี้ก็พอ
นะครับ
คนเราถ้าอยู่คุณมีความสุขอย่าสร้างหนี้
ครับ
อยู่แบบพอเพียง
ครับผม
ครับผม
โอเคนะครับวันนี้นะครับก็
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงครับครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม นี่ผมเลี้ยงกบไว้ต้มกินนะทำกิน